และจากเหตุการณ์น้ำป่าหลากลงสู่ลำห้วยในพื้นที่บ้านกล้วยหน่วย หมู่ที่ 7 ตำบลตาดกรอย อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ทำให้เกิดน้ำล้นตลิ่งทะลักเข้าร่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำเมื่อวานที่ผ่านมา ล่าสุดแม้ว่าระดับน้ำได้ลดลงกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว แต่ยังคงสภาพความเสียหายจากดินโคลนที่ถูกกระแสน้ำพัดพามา ทับถมบ้านเรือน ทางกองพันทหารช่างที่ 8 กองพลทหารม้าที่ 1 ได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ พร้อมด้วยรถบรรทุกน้ำร่วมกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน และประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ ช่วยกันทำความสะอาดฟื้นฟูพื้นที่ โดยได้ฉีดล้างดินโคลนขนย้ายสิ่งของเครื่องใช้ และซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหายจากกระแสน้ำเพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์ในเบื้องต้น ขณะเดียวกันยังได้จัดเจ้าหน้าที่เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด เนื่องจากยังคงมีฝนโปรยปลายลงมาอย่างต่อเนื่อง